สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำเส้นทางไปขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ สาขาอำเภอสังขะค่ะ ก็เมื่อกี้นี้นะคะก็คือเริ่มจากแยกต้นตาลนะคะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะผ่านฝั่งซ้ายเป็นโลตัสนะคะ ขับยาวตรงไปจนถึงสี่แยกไฟแดงค่ะ ค่ะเส้นทางข้างหน้านะคะเป็นสี่แยกไฟแดงค่ะ ซ้ายไปอุบลนะคะ ขวาก็ไปอำเภอปราสาทนะคะ ตรงไปเป็นอำเภอบัวเชษนะคะ ถ้าเกิดเราเริ่มจากสี่แยกตรงนี้นะคะ เราขับไปเรื่อยๆอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นเหมือนว่าเป็นการประปานะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์สาขาอำเภอสังขะค่ะ ก็เป็นสถานที่สำหรับติดต่อเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ อย่างเช่นทำใบขับขี่หรือต่อทะเบียนรถค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ